ค่ะคนชมค่ะ ใกล้จะถึงบ้านแล้วค่ะยายผายใกล้ถึงบ้านแล้วค่ะเพื่อนๆไปตลาดก็ไม่ได้อะไรนะคะมื้อแลงสิไปใหม่แล้วค่ะถ้าสิซื้อหยัง มื้อแลงก็สิกลับไปใหม่เนาะค่ะเนาะก็บ่ทันได้ขายมีแต่เสื้อผ้าค่ะเต็มอยู่ขายพวกเสื้อผ้า อย่างอื่นบ่มีค่ะแนวกินแนวอยู่บ่มี เนาะค่ะเนาะ ขอบคุณนะคะสี่คนชมค่ะ ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อ เป็นกำลังใจให้ค่ะเข้าหมู่บ้านของยายผายเราเด้อค่ะเด้อนี่ เข้าหมู่บ้านครูแล้วค่ะ บ้านครูอำเภอนาโพจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะนี่ค่ะคือบ้านครูค่ะ บ้านยายผายเองนะคะนี่ เพิ่งจะเข้าหมู่บ้านเนาะค่ะเนาะ เห็นบ่ค่ะ นะคะ นี่ค่ะหมู่บ้านใหญ่ค่ะบ้านใหญ่ บ้านยายผายอยู่พูนนอกๆพู้น อันนี้อยู่ในบ้านใหญ่เนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะหมู่บ้านเนาะค่ะเนาะหมู่บ้านคู่ค่ะบ้านคู่กลุ่มหมู่6เนาะค่ะโอ้หมู่14ค่ะ หมู่14ยายผายล่ะค่ะหมู่14ขอบคุณนะคะเพื่อนๆที่มาให้กำลังใจค่ะ นี่ค่ะหมู่14ค่ะหมู่บ้านยายผาย ค่ะ ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ที่มาเป็นกำลังใจให้นะคะ ค่ะนี่คือไปบ้านยายผายเด้อค่ะเด้อนี่ทางไปบ้านยายผายดอกค่ะเพื่อนๆถึงบ้านแล้วค่ะใกล้แล้วค่ะใกล้ถึงบ้านแล้วค่ะเพื่อนๆ เบิ่งขอดอกไม้สวยสวยค่ะ นี่ค่ะดอกไม้ข้างทางสวยค่ะบ่ค่ะ เห็นบ่ค่ะเห็นบ่ เขาเอิ้นดอกซากุระเนาะค่ะเนาะนั่นแม่นบ่ค่ะนั่น ว้ายสวยเด้อค่ะขาวๆนั่นเป็นพุ่มเป็นงวนอยู่ค่ะเห็นบ่ค่ะเห็นบ่เพื่อน นี่ค่ะ ดอกไม้เด้อค่ะเด้อนั่นดอกไม้ค่ะ สวยๆค่ะขอบคุณนะคะเจ็ดคนชมค่ะใกล้จะถึงบ้านแล้วค่ะเลี้ยวเข้าบ้านแล้วค่ะนี่ค่ะทางเลี้ยวเข้าบ้านค่ะ นี่ค่ะทางเลี้ยวเข้าบ้านค่ะถึงแล้วค่ะ ถึงแล้วค่ะบ้านยายผายค่ะถึงแล้วค่ะ นี่ค่ะซอยทางซอยเข้าบ้านเนาะค่ะเนาะ ถึงแล้วค่ะ นี่ค่ะถึงแล้วค่ะเพื่อน เลี้ยวค่ะเลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวพ่อใหญ่ จอดนี่ก็ได้ดอกเพราะว่าจะได้ไปอยู่ คือว่าลงไปจอดพุ่นพ่อใหญ่
บ่ละ
ถึงแล้วค่ะเพื่อนๆถึงบ้านแล้วค่ะเพื่อนๆจอดตรงนี้ล่ะ เออ ถึงบ้านแล้วค่ะบ้านยายผายแล้วค่ะนี่ค่ะ บ้านแล้วค่ะเพื่อนๆ เอ้ย ลงไปบ้านแล้วเด้อค่ะเด้อบ่ได้อีหยังละค่ะ จะกลับไปไหมเนาะค่ะเนาะถ้าจะซื้อกับเขาวเนาะค่ะ กลับไปไหมอีกเทื่อหนึ่งแล้วค่ะเมื่อแรง ตอนนี้ยังบ่มีอีหยังเนาะค่ะเนาะ ฮะ กล่องของบ่อยสั่งละมั้ง จักเขาสั่งอีหยังบ่รู้
เบาสิ คือเบา
น้ำหมดอีถังแล้วนี่ นี่ค่ะฮอดบ้านแล้วเด้อค่ะเพื่อนๆ ถึงบ้านยายผายแล้วค่ะเพื่อนๆ <laughs> นี่พ่อใหญ่ผู้พาไปค่ะนี่ เห็นมาค่ะ ขอบคุณนะคะ ที่มาให้กำลังใจค่ะ ว้า ฮ้อนกับเพื่อนๆ เมื่อยค่ะเมื่อย ขอบคุณนะคะ7คนชมค่ะขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อ จ้าที่เขามากำลังใจ ค่ะมาถึงบ้านแล้วค่ะเพื่อนๆ จากน้อยนี่ก็สิได้ไปหับหลานเนี่ยค่ะเนี่ยไปโรงเรียนเนาะค่ะเนาะจ้าเพื่อนๆก็ไปบักมวนเนาะค่ะเนาะจ้าขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ ไปค่ะขอบคุณทุกๆคน ทุกๆท่านนะคะ ที่มาเป็นกำลังใจให้ค่ะ สำหรับคลิปนี้ไล่นี่เนาะค่ะเนาะยายพากับสิขอลาไปก่อนเด้อค่ะเด้อจ้ะ ไล่หนาก่อนมาพอกันใหม่เนาะค่ะเนาะเพื่อนๆสวัสดีค่ะ บ๊ายบายบ๊ายบายค่ะ6คนจงค่ะ